สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ๊ะเด้อ เลขงวดนี้จุดไล่เป็นรูปไอ้เป็นตุเป็นรูปไอ้ไข่เป็นหุ่นไอ้ไข่พี่น้องจ๋าแพรวาบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเลยพี่น้องจ๋ามาเบิ่งสิให้เบิ่ง เนี่ย เป็นรูปไอ้ไข่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขนหัวแพรวาลุกจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ออกเป็นตัวเลขแต่เป็นรูปไอ้ไข่จ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย เบิ่งเอานี่จ้ะอันนี้เด้อ อันนี้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เป็นรูปไอ้ไข่จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นตัวเลขสองตัวเป็นรูปหัวไอ้ไข่แล้วก็รูปตัวเพิ่นน่ะ บ่ได้ไล่เลขพี่น้องงวดนี้แต่ว่าก็เสี่ยงเอา เนี่ย บ่เป็นเลขงวดนี้จ้ะแต่ว่าเป็นรูปไอ้ไข่แปลกแฮงอีหลีพี่น้องจ๋าโอ้ยขนหัวลุก แต่ว่าตาดีไร้ตาร้ายเสียเลยพี่น้องเด้อผู้ใด เห็นเป็นอีหยังก็ซื้อเอาจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้เด้ออันใหม่อันนี้อันเก่าเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่จ้ะ คือแล้วเดี๋ยวนี้แต่ เบิ่งด้วยตาเปล่าแพรวานี่เป็นรูปไอ้ไข่เลยจ้ะนี่ บ่เป็นตัวเลข เอ้าคือแปลกแท้ก็จังว่าแปลกแฮงอีหลีงวดนี้ พี่น้องจ๋า แปลกแฮงอีหลีจ้ะ เนี่ย แปลกแฮงอีหลีเด็กงวดนี้พี่น้องจ๋าเป็นรูปไอ้ไข่ยืนเลย แต่ว่าถ้าผู้ใดสิเห็นเป็นเลขก็เป็นเลขเด้อนี่เอาเบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า เลขงวดนี้น่ะเป็นไอ้ไข่ยืนเลย เนี่ย โอ้ยขนหัวลุกพี่น้องจ๋า ขนหัวแพรวาลุกยาบยาบจ้ะนี่ เฒ่า มาเบิ่งนี่ เร็วๆมาเบิ่งนี่เร็วๆข้อยบ่เคยจุดไล่จังซี่จักเทื่อเนี่ยเอาจุดไล่เนี่ย มาเบิ่งนี่ จุดไล่เป็นรูปไอ้ไข่บ่เป็นเลขจะมาเบิ่งแล้วขนหัวข้อยลุกยาบยาบด้วยนี่น่ะ ปกติเป็นเลขจะเบิ่งเนี่ยนี่เป็นรูปไอ้ไข่ เนี่ย เป็นตัวเลขกันไหนล่ะ เนี่ย
เลข
เด็กกันไหนเป็นหน้าแปลกไหมนี่น่ะแกดูเถอะ
65
โอ้ยจักสิบอกทำไมจักสิบอกทำไม เขาบอกว่าให้เบิ่งนี่นะ ก็เป็นรูปไอ้ไข่ดิพี่น้องจ๋า65พะนะ
ไปไปนู่น โอ้ย
เอา เลย ตาดีได้ตาร้ายเสียได้พี่น้องเด้อ เบิ่งเอาจ้ะ เบิ่งเอาผู้ใดเบิ่งตัวใดได้ก็เบิ่งจ้ะนี่แพรวาสิเฮ็ดทางตั้งให้เด้อนี่เด้อเอา สิให้เบิ่งชัดๆจ้ะพี่น้องตัวนี้เด้ออันนี้งวดที่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ งวดที่แล้วชัดเจนมากเลย นี่อันนี้งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อตาดีได้ตาร้ายเสีย แต่แพรวาเห็นน่ะเป็นรูปไอ้ไข่ ยืนพนมมืออยู่จ้ะพี่น้องจ๋านี่ ถ้าผู้ใดเห็นเป็นเลขก็คือแล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ พี่น้องเนาะจ้ะเนาะว่าเห็นเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เห็นไผเห็นมันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ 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 ขอให้ แต่แพรวาเห็นเป็นรูปไอ้ไข่จ้ะ อย่างเดียวเลย ผู้ใดเห็นเป็นเลขอีหยังแน่ก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่เลขนี่มาหาแต่เลขอันเลยพี่น้อง แต่แพรวาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่เห็นแต่เป็นรูปไอ้ไข่จ้ะ ยืนอยู่จ้ะ เลขงวดนี้บ่ชัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่คืองวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วพวกนี้นี่โล่งโจ้งเลยจ้ะ อันนี้งวดนี้จ้ะพี่น้องจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นอกจากเนาะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ขอพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้เงิน จากคิดทองทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง และคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาจ้ะพี่น้องจ้า เลขงวดนี้บ่ชัดเลยจ้ะพี่น้องจ้า บ่มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นอีหยังเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า